สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ b-holder Podcast กับผมโก้วีรวัฒน์ครับ
กับผมแบงค์สุประชาติครับ
วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับการผ่อนปรน
ระยะที่2
ซึ่งก็มีหลายๆสถานที่ได้เปิดมากขึ้นที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของห้างสรรพสินค้า
ใช่
นะฮะที่กลับมาเปิดให้บริการได้แล้ว แต่ว่ายังมีเรื่องของเคอร์ฟิวอยู่ ซึ่งก็ขยับเวลาให้นิดนึง
แล้วก็พรกฉุกเฉินซึ่งยังอยู่ตามกำหนดเดิมยังไม่รู้ว่าจะขยายเพิ่มหรือเปล่าแต่ก็ยังมีอยู่
ครับ ใช่ฮะ แล้วก็ที่เหลือจากนี้ก็รอไปดูการผ่อนปรนระยะที่3ระยะที่4ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงของมิถุนายนละ
ก็อีก14วันค่อยตัดสินใจก็น่าจะสิ้นเดือนนี้พอดีมิถุนายนพอดี
ครับ ใช่ฮะ จริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศไทย
อืม
หลายๆประเทศตอนนี้ก็เริ่มพยายามที่จะผ่อนคลายมาตรการต่างๆลง พยายามให้เศรษฐกิจกลับมาขับเคลื่อนให้ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดนะครับหลังจากที่หยุดชะงักกันมาน่าจะในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมา
ก็ไม่มีตัวประเทศไหนที่ตัวเลขเหลือ0คนนะฮะ
ครับ
ก็ผ่อนปลนกันหมดแล้วหลายประเทศก็พร้อมรับความเสี่ยงมากขึ้น
อืม
คือไม่ว่าจะติด100คนติด 50-60 คนแต่ว่าถ้าสามารถถ้ากราฟเขาลดลงก็เขา flattening the curve สำเร็จเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะกลับมาเป็นปกติมากขึ้น
อืม
เริ่มเปิดกิจการนู่นนี่มากขึ้นแล้วก็หามาตรการในการที่จะใช้ชีวิตในช่วงเวลาที่เปิดกิจการแล้วแต่ว่าทำยังไงลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด
ใช่ฮะต้องบอกว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
นะครับไม่ว่าประเทศไหนๆก็ตามตอนนี้ก็ต้องมองเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญมากที่สุดเพราะว่าไม่ว่าโควิดจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนเนี่ยการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิต
ใช่
จะต้องอยู่รอดให้ได้ปากท้องของประชาชนความเป็นอยู่ของคนในประเทศเนี่ยสำคัญมากประเทศเพื่อนบ้านเราหลายๆประเทศตอนนี้ก็พยายามที่จะเริ่มกลับมามีกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้นพยายามกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจทั้งในประเทศเนี่ยให้มากที่สุดก่อนที่จะเปิดประเทศรับต่างชาติเข้ามา
ใช่ ใช่
จากครั้งที่แล้วเนี่ยฮะมีหลายคนที่ให้ความสนใจ
ครับ
กับเรื่องที่เราพูดถึงระบบเศรษฐกิจ
อืม
ในประเทศญี่ปุ่นกับประเทศเกาหลี
ใช่เราคุยกันเรื่องแชโบแล้วคุยกันเรื่องไซบัตสึของญี่ปุ่น
ครับ ใช่ต้องบอกว่าทั้งสองประเทศเนี้ยก็เป็นประเทศที่มีเคสในเรื่องของโควิดเนี่ยน่าสนใจอย่างเกาหลีเนี่ยมีการระบาดรอบใหญ่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
อืม อืม ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
แล้วก็กลับมาเปิดกิจการกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเรียกว่าก่อนประเทศอื่นๆในแถบภูมิภาคนี้เลยแต่ว่าแม้ล่าสุดเนี่ยเขาจะมี
อืม ใช่ครับ คลัสเตอร์ใหม่
คลัสเตอร์ใหม่ที่พบแต่เชื่อว่าเกาหลีเองเนี่ยก็ยังค่อนข้างมั่นใจในระบบการจัดการของเขานะฮะที่ในการที่
ในระบบ อืม
test ครอบคลุม
ใช่
นะครับ tracking ได้ค่อนข้างดี
ใช่โบสถ์เขาติดเป็นพันๆคนก็ยัง จัดการตามคุมได้หมด แล้วก็ล็อกดาวน์เขาก็เลี่ยงไปใช้ล็อกดาวน์ให้น้อยที่สุด
ใช่ อย่างตอนนั้นเนี่ยที่แทกูเนี่ยระบาดหนัก แต่ที่โซลเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่ได้กระทบอะไรเลย
อืม ใช่
นะฮะก็ถือว่าเป็นการจัดการที่ค่อนข้างดีแหละ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับหลายๆประเทศ แล้วก็น่าจะเป็นเคสที่ถูกพูดถึงไปอีกนานเลยล่ะสำหรับเกาหลีใต้
คือผมว่าตอนนี้โลกน่าจะรู้มากขึ้นแล้วว่า ถ้ามันมีเคสอย่างเงี้ย เราจะสามารถจัดการได้ยังไง คือมีโน้ตฮาวมากขึ้น
อืม อืม
เรามีบทเรียนเยอะมากจากหลายๆประเทศของไทยนี่ก็เหมือนกัน
ครับ ใช่
การเปิดระยะ1ระยะ2ระยะ3นี่ก็คือทำตามต่างประเทศ
ใช่ หรือว่าอย่างการเปิดห้างสรรพสินค้าของเราเนี่ย ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการ tracking เรื่องของการลงทะเบียนจะต้องรู้ว่ามีใครเข้ามาใช้บริการอะไรเงี้ย คือ
อันนี้ก็เป็นโน้ตฮาวจากต่างประเทศเหมือนกัน
อย่างน้อยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นยังสามารถติดตามได้ว่ามีใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
อืม ใช่
นะฮะ
ครับ
อีกประเทศหนึ่งที่เราพูดถึงครั้งที่แล้วคือญี่ปุ่น
ครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีกรณีที่น่าสนใจ การระบาดในช่วงแรกเนี่ยสูงขึ้นจากกรณีของเรือ Diamond Princess
ครับ
ที่โยโกฮาม่า ช่วงหนึ่งเราเข้าใจว่าญี่ปุ่นจัดการได้ดีละค่อนข้างควบคุมได้
อ่า
แต่ปรากฏว่าญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่การระบาดเนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่อง
ใช่ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในประเทศที่หลายๆประเทศมองว่าจัดการอาจจะช้าเกินไปด้วยซ้ำ
ใช่ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่กระทบกับการเมืองภายในเขาเหมือนกัน เพราะว่าในช่วงที่ไปเจอว่ามันเริ่มมีการระบาดจำนวน
อืม
test เขาน้อย แล้วก็มันมีการระบาดไปที่ผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะ
อืม
อัตราการเสียชีวิตอาจจะดูเหมือนเยอะ แล้วก็มีการปล่อยให้จัดกิจกรรมหลายๆอย่างเช่น live house อะไรเงี้ยนะ
ครับ อืมอืม
มันก็มีคลัสเตอร์ใหม่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้ว
อืม
ก็ยังเหลือเมืองใหญ่ๆ ก็เชื่อว่าญี่ปุ่นน่าจะจัดการได้ในเวลาไม่นานนัก น่าสังเกตอย่างหนึ่งฮะในเอเชียเราเนี่ยไม่ได้แย่ถึงขั้นในยุโรปในอเมริกาขนาดนั้น
อืมอืม
ซึ่งหลังจากนี้น่าจะต้องมาถอดบทเรียนว่าประเทศที่แย่มันแย่จากอะไร
อืม
ทำไมในภูมิภาคเราถึงสามารถจัดการได้ดีกว่า
อืม
ที่อื่น
บางคนอาจจะแสดงความเห็นว่าอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยส่วนหนึ่งที่มันยังระบาดต่อเนื่องเนี่ยอาจจะเพราะว่าเขาเองก็ค่อนข้างที่จะช้าในการที่จะปิดในการที่จะล็อกดาวน์รวมถึงวัฒนธรรมการทำงานของคนญี่ปุ่นเอง
ครับ อืม ใช่
ก็ล้วนแต่มีผลทั้งหมดนะฮะแล้วก็ญี่ปุ่นเองเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เขาคาดหวังที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะจากโอลิมปิก
ใช่ครับ ครับ
2020 ที่จะจัดสุดท้ายจะต้องเลื่อนออกไป
ครับ
แล้วก็ญี่ปุ่นเองเนี่ยค่อนข้างระมัดระวังกับการตัดสินใจหลายๆอย่างเพราะค่อนข้างห่วงเรื่องเศรษฐกิจมาก
อืม อาที่นี้เราตั้งประเด็นเรื่อง The Lost Decade ของญี่ปุ่น
อืม
The Lost Decades ต้องเติม S ด้วย เพราะว่าเป็น2ทศวรรษแล้ว มันมีการตั้งทฤษฎีว่าญี่ปุ่นเนี่ยเผชิญกับทศวรรษที่สูญหายมา2 ทศวรรษติดกันก็คือ
อืม
20 ปี
ครับ
เราจะมาเรียบเรียงไล่เรียงกันว่า The Lost Decades ของญี่ปุ่นเนี่ยอะไรหายไปแล้วไอ้การหายไปมันส่งผลกระทบอะไรบ้าง
ครับ
คราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องญี่ปุ่นคร่าวๆกับเรื่องไซบัตสึทีนี้สงครามโลกครั้งที่2มันก็คือจุดเปลี่ยนของญี่ปุ่นครั้งสำคัญเหมือนกัน เขาบอกว่าหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Japanese Post-War Economic Miracle ก็คือเป็นปาฏิหาริย์ครั้งสำคัญหลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ปาฏิหาริย์ก็คือญี่ปุ่นเนี่ยฟื้นเร็วมาก
อืม สงครามโลก
เศรษฐกิจญี่ปุ่นในปี 1946 หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยติดลบ
อืม
27.6% ไอ้การติดลบ 27 กว่าเนี่ย มันใช้เวลาแค่ 5 ปีแค่นั้นในการที่จะกลับมาบวกครั้ง
อืม
แล้วปี 1960 เพิ่มขึ้นเป็นโต 350% ในช่วงนั้นเนี่ยญี่ปุ่นโชคดีหลาย ๆ อย่าง ในความโชคร้ายหลังจากที่บ้านเมืองราบพนาศูนย์โดนนิวเคลียร์ไป 2 ลูก
ครับ
มันก็คือการล้างระบบเศรษฐกิจใหม่ มันก็คือการวางรากฐานโดยสหรัฐ
อืม
ในช่วงนั้นเนี่ยอเมริกามาวางรากฐานหลายอย่าง มาบอกโน้ตฮาวหลายอย่างว่าญี่ปุ่นถ้าจะโตขึ้นจะต้องทำยังไง
อืม
และในอีกส่วนหนึ่งก็คือญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีความรู้อยู่แล้ว แล้วก็ในช่วงที่ทำอาวุธในช่วงสงครามเนี่ย
ครับ
มันมีโน้ตฮาวใหม่ๆเกิดขึ้นมามันมีการทำเครื่องบิน
อืม
มันมีการทำรถถัง ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันคือรากฐานของอุตสาหกรรมสมัยใหม่หลายๆอย่าง
อืมคือเขามีพื้นฐานในเรื่องของพวกการใช้วัสดุศาสตร์สร้างมูลค่าจากตรงนั้นมันขึ้นมาได้
แล้วก็การวางรากฐานของอเมริกาช่วงหลังสงครามโลกจบเนี่ย มันก็คือการทำให้ระบบการเมืองของญี่ปุ่นค่อนข้างนิ่งด้วย
อืม
หลาย ๆ เรื่องเนี่ย
ครับ
มาจากช่วงนั้นเนี่ยก็คือการทำให้สิทธิของคนเท่าเทียมมาโดยปริยาย
อืม
แล้วก็การเรียกร้องสิทธิมนุษยชนการเรียกร้องค่าแรงขั้นต่ำอะไรเงี้ย
ครับ
มันน้อยมาก ฉะนั้นญี่ปุ่นก็ไม่ได้เผชิญกับเรื่องของการปฏิวัติครั้งใหญ่ ไม่ได้มีเรื่องการเมืองที่จะต้องโค่นล้มอะไรใคร
อืมอืม แล้วก็จริงๆการที่เขาไม่มีกำลังทหารเนี่ยมันทำให้ลดงบประมาณในส่วนของกองทัพ
ใช่
มาในส่วนอื่นๆได้มากขึ้น
อีกส่วนหนึ่งก็คือในช่วงที่ญี่ปุ่นโตเนี่ยมันมีสงครามในเกาหลีพอดี ปรากฏว่าพอไม่มีกองทัพเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าร่วมอะไรกับเกาหลี
อืม
หรือว่าไม่ต้องเข้าร่วมอะไรกับอเมริกา ในช่วงนั้นเนี่ยสงครามใหญ่ๆ หลายๆครั้งเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดก็คือมันขาดแคลนกระสุน ขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์ ต้องการโรงงานขนาดใหญ่เพื่อจะใช้ในการทำสงคราม
อืม
ปรากฏว่าญี่ปุ่นก็อยู่ใกล้เกาหลี
อืม
อเมริกาก็เลยอาศัยญี่ปุ่น ซึ่งมี ความรู้เรื่องการทำกระสุนทำอาวุธทำ supply หลายๆอย่างรถจี๊ปอะไรเงี้ย
ครับ
ผลิตที่ญี่ปุ่นแล้วก็ส่งไปใช้ในสงครามเกาหลีได้ พวกนี้เนี่ยฮะมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในการ boost เศรษฐกิจของญี่ปุ่นให้เติบโตมากขึ้น
อืม
และในช่วง 1950 ปลายๆ1960 ต้นๆเนี่ยนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือคุณฮายาโตะอิเคดะเนี่ย ก็พยายามเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจญี่ปุ่น โดยการวางแผนยาวๆ หลายๆอย่างญี่ปุ่นจะไม่ทำเล็ก
อืม
ญี่ปุ่นจะต้องเป็นญี่ปุ่นที่เป็นญี่ปุ่นสมัยใหม่เราขยายใหญ่ 2 ญี่ปุ่นจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่ครบ จากเดิมที่ระบบชลประทานมีปัญหา เรื่องไฟฟ้ามีปัญหา
อืม
โรงไฟฟ้าก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ รถไฟความเร็วสูงก็เกิดในช่วงนี้ ญี่ปุ่นเป็นญี่ปุ่นที่ modern เร็วมากๆแล้วตอนนั้นญี่ปุ่นก็มีโอลิมปิกในช่วงนั้นพอดี
ครับ อืม
ก็เป็นการแนะนำญี่ปุ่นเข้าสู่โลกสมัยใหม่เหมือนกัน ซึ่งทุกคนก็ทึ่งว่าใช้เวลาไม่กี่ปีจากที่โดนนิวเคลียร์2ลูก จาก
อืม
ที่มีสงครามเนี่ย กลายเป็นประเทศที่เป็นเจ้าภาพโอลิมปิก
อืมแล้วเขาก็มีการเปลี่ยนปลูกฝังวัฒนธรรมให้กับคนในประเทศหลายๆอย่างในช่วงนั้นที่เพื่อที่จะต้อนรับต่างชาติเข้ามา
ใช่ ใช่ ในช่วงนั้นเนี่ย 83% ของ ธนาคารเพื่อการพัฒนาของญี่ปุ่นเนี่ย ยุทธศาสตร์สำคัญก็คือจะอยู่ในโครงการขนาดใหญ่เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นสร้างเรือสร้างโรงไฟฟ้า
อืม
แล้วก็อุตสาหกรรมเหล็กกล้าเพื่อป้องกันญี่ปุ่นไม่ให้โดนต่างชาติเทคโอเวอร์
ครับ
ช่วง 1960 ปลายๆ 1970 ต้นๆเนี่ยก็มีวิกฤตราคาน้ำมัน
อืม
ในอเมริการถยนต์ใช้เครื่องยนต์ขนาดใหญ่เพื่อจะได้วิ่งข้ามรัฐเพื่อจะได้วิ่งในพื้นที่ไกลๆได้และยิ่งใหญ่ยิ่งดีในญี่ปุ่นเนี่ยเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือรถเล็กประหยัดพลังงานไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะไม่ได้หวังที่จะใช้รถในการวิ่งไกลๆเพราะว่าขนส่งมวลชนก็ครบอยู่แล้วปรากฏว่าในช่วงวิกฤตราคาน้ำมันอเมริกาปรับตัวไม่ทันนะฮะรถยนต์ใหญ่ๆของอเมริกาเนี่ยเครื่องยนต์8สูบ12สูบขายไม่ได้หมดเลยเพราะว่าพวกนี้
ครับ อืม
บริโภคน้ำมันเยอะ
อืม
พอญี่ปุ่นส่งรถเล็กๆอย่าง Honda Civic ไปเนี่ย Honda Civic ในยุคนั้นเนี่ยรถ3สูบ4สูบขนาดเครื่องยนต์ก็เล็กนิดเดียว 1,300 ซีซีคนอเมริกันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นตัวเลือกที่ดีและสินค้าญี่ปุ่นในช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าผลิตสินค้าที่มีคุณภาพคือ QC ก็ดี
ครับ อืม
สินค้าญี่ปุ่นก็เลยไปโตที่อเมริกาเยอะอีกส่วนหนึ่งก็คือญี่ปุ่นเองเนี่ยไม่ได้วางรากฐานที่จะโตที่อเมริกาเดียวญี่ปุ่นก็วางแผนที่จะยึดครองโลกในช่วงนั้น
อืมอืม
สินค้าญี่ปุ่นหลายๆอย่างก็เข้ามาในไทยช่วงนั้นรถยนต์ญี่ปุ่นก็เข้ามาในไทยในไทยเราก็ยังมีการต่อต้านสินค้าญี่ปุ่นเพราะว่าเราเห็นว่ามันจะครอบงำเศรษฐกิจเรามากเกินไปคือมันมีตั้งแต่ยุคนั้นแล้วว่าเรากลัวมากว่าสุดท้ายญี่ปุ่นมันจะกลายเป็นผู้ที่ครอบงำเศรษฐกิจเรามากเกินไปอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ซึ่งก็จริงฮะในช่วง 1970 ถึง 1980 เนี่ยพอทำสินค้าที่มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงมากนักส่งออกไปทั่วโลกได้เนี่ยอเมริกาก็เริ่มกลัวแล้วในช่วงนั้นเนี่ยเป็นรัฐบาลของโรนัลด์เรแกน
อืม
คล้ายๆโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้ก็คือตอนนั้นอเมริกาก็กลัวญี่ปุ่นว่า จะเข้ามาครอบงำระบบเศรษฐกิจเหมือนกันเพราะตอนนั้นคนใช้สินค้าญี่ปุ่นเยอะมากใช้ทีวีต้องใช้โซนี่จะใช้รถต้องไปซื้อโตโยต้าฮอนด้าอะไรเงี้ยเรแกนก็กลัว
อืม
ก็เลยเรียกญี่ปุ่นมา ว่าเฮ้ยงั้นทำข้อตกลงกันดีกว่าก็ทำข้อตกลงชื่อ Plaza Accord เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเห็นว่าเขาขาดดุลทางการค้ากับญี่ปุ่นมา ก็เลยเรียกประเทศอย่าง อังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสเข้ามาด้วยมาตกลงกันเพื่อจะลดค่าเงินจาก242
ครับ
เยนเนี่ยเป็น153 เยนต่อ1ดอลลาร์
ลดลงไปเยอะ
เยอะไอ้ความพยายามลดอิทธิพลเนี่ยมันทำให้นักธุรกิจญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มสนใจกับการสร้างนวัตกรรมน้อยลงเพราะว่าเขารู้สึกแล้วว่ามันไปลงทุนกับเรื่องฟองสบู่ดีกว่าอะไรที่มันวือหวาวือหวามันได้เงินง่ายไปกินกำไรค่าเงินไปอะไรเงี้ยดีกว่า
อืมอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน อืม
ตอนนั้นเนี่ยโซนี่ไปซื้อโคลัมเบียพิกเจอร์โซนี่ซึ่งผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในญี่ปุ่นไปซื้อโคลัมเบียพิกเจอร์สร้างหนังอยากสร้างหนังเป็นความฝันมานานแล้วโอ้จะได้สร้างหนังฮอลลีวูดหรือว่ามิตซูบิชิก็ไปซื้อตึกร็อกกี้เฟลเลอร์
ครับ อืม ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมิตซูบิชิเลยมิตซูบิชิเป็นบริษัทที่ผลิตครอบจักรวาลในญี่ปุ่นผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าผลิตรถยนต์หลายๆอย่างแต่ก็ไปซื้อไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วในช่วงนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก็รู้สึกว่า
อืม
เขาเรียกผยองเงินไว้
อืม
ก็คือคิดว่าตัวเองทำทุกอย่างได้แล้วเป็นเจ้าของทุกอย่างได้ รวยแล้วนวัตกรรมทุกอย่างมาจากเราเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เริ่มแข่งขันไม่ได้แล้วในช่วงนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่หลายๆอย่างในหลายประเทศในเอเชียเริ่มทำหลายๆอย่างแบบเดียวกับญี่ปุ่นได้
ครับ อืม
คุณภาพสินค้ามันเริ่มดีขึ้นญี่ปุ่นจากเดิมที่ของคุณภาพราคาถูกกลายเป็นสินค้าที่เริ่มมีราคาแพงขึ้น
ค่าแรงก็สูงขึ้น
ใช่
สินค้าก็จะแพงขึ้น
ใช่
นะฮะขณะเดียวกันตอนนั้นเนี่ยเสือสี่ตัวของเอเชียตามมา
ใช่เพราะฉะนั้น หลังจากนั้นไม่กี่ปีช่วงต้นทศวรรษที่1990ญี่ปุ่นเริ่มตันแล้ว
อืม
ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ
ก็ถึงจุดอิ่มตัวของเขาล่ะ
ถึงจุดอิ่มตัวไม่รู้จะเดินหน้าไปทางไหนพอมันอิ่มตัวเนี่ย มันไม่ใช่แค่กระทบกับเรื่องขายของไม่ออกอย่างเดียว
ครับ
มันกลายเป็นกระทบกับเรื่องการลงทุนด้วยญี่ปุ่นไปลงทุนต่างประเทศไปเยอะไปปั่นราคาที่ดินกันไหมในโตเกียวเนี่ยก็ปั่นกันเองเยอะ
อืม อืม
ที่ดิน3ตารางเมตรนะฮะใกล้พระราชวังอิมพีเรียลในโตเกียวเนี่ยต้องประมาณ18ล้านบาทมันก็เลยกลายเป็นฟองสบู่ซึ่งมันไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วมันก็เริ่มกระทบกับหลายๆเรื่องมันมองอนาคตไม่เห็นว่าจะไปยังไงถ้าเปรียบเทียบง่ายๆญี่ปุ่นก็เหมือนกับบริษัทโซนี่เนี่ยเป็นธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เขามั่นใจมากว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของนวัตกรรมใหม่ๆเรียกตัวเองว่าเป็นอารยธรรมโซนี่ด้วยซ้ำซึ่งก็จริงนะฮะในช่วงยุค
ครับ
1980 1990 เนี่ยโซนี่มี Walkman
อืม
โซนี่มีทีวีที่ได้รับคุณภาพลำดับต้นๆของโลกกล้องถ่ายวิดีโอต้องโซนี่เท่านั้นเครื่องเสียงต้องโซนี่เท่านั้นคุณภาพดีๆต้องโซนี่เท่านั้น
มีเกมครับ PlayStation
ใช่
อืม
แต่ปัญหาของโซนี่ก็คือทุกอย่างต้องใช้ของโซนี่เท่านั้นคือไม่เปิดรับอย่างอื่น
เขาจะมีพอร์ตของเขาเอง
ไม่ ต้องมีพอร์ตของตัวเอง
มีอย่างกล้องถ่ายรูปก็ต้องมี Memory Card เฉพาะ
Memory Card ของตัวเอง พอมันเป็นระบบปิดมันไปต่อไม่ได้
ครับ
เครื่อง MD นี่เป็นตัวอย่างที่ดี MD นี่คือโซนี่พยายามจะคิดในช่วงประมาณปี 2000 คือบอกว่าธุรกิจเพลงอ่ะมันจะไม่ใช่การซื้อซีดีละ
อืม
มันจะเป็นการดาวน์โหลดปัญหาของโซนี่ก็คือเวลาดาวน์โหลดเนี่ยจะต้องใช้ไฟล์ในนามสกุลของโซนี่เท่านั้น
อืม
แล้วก็อัดลงในแผ่นของโซนี่เท่านั้นเพื่อจะเล่นในเครื่องเล่นของโซนี่เท่านั้นพอมันปิดมากๆอย่างเงี้ยในช่วงนั้นมันมีสิ่งที่เรียกว่า
ครับ อืมอืม
Napster ที่คนสามารถดาวน์โหลดเพลงแบบ P2P ได้เลยแล้วก็ตามมาด้วย
อ่าครับ
iPod
iPod อืม
MD ก็เลยกลายเป็นหมันไปเรียบร้อย
อืม
เนี่ยฮะโซนี่เป็นตัวอย่างคล้ายๆกับญี่ปุ่นก็คือนวัตกรรมก็ไม่สามารถไปได้แล้วและเศรษฐกิจก็ไม่รู้ไปทางไหนต่อ
อืม
เพราะว่าหลายๆอย่างเขามีหมดแล้วประเด็นของญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นเกิดฟองสบู่เกิดความคว้าง20ปีต่อเนื่องมาเนี่ยก็ไม่ได้กระทบอะไรกับประชากรไม่ได้กระทบอะไรกับเพราะว่าพื้นฐานมันดีมากเลยหลายอย่าง
อืมเขาหมายถึงว่าประชาชนในประเทศเขาไม่ได้รู้สึก
มาใช่เพราะว่าหนึ่งก็คือคนยังมีงานทำ
เท่าไหร่ อืม
ระบบเศรษฐกิจในประเทศยังเดินได้
มีเรื่องของสวัสดิการของรัฐ
สวัสดิการของรัฐก็ดีมาก
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับทรัพยากรบุคคลค่อนข้างสูง
ครับ
ญี่ปุ่นเริ่มพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยในการที่รัฐจะช่วยในการจ่ายค่ารักษาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ประมาณปียุค 1960 ยุคเดียวกับช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ก็คือช่วงนั้นเนี่ยเผอิญว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นฝ่ายที่เรียกว่าสังคมนิยมพอดี
อืม
เห็นคุณค่าของคนพอดีก็เลยคิดระบบที่ดูแลค่ารักษาพยาบาลให้ดูแลบำนาญให้ในช่วงที่คนแก่ตัวปรากฏว่าไอ้ระบบอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาภายหลังเหมือนกันเพราะว่า 20-30 ปีต่อมาไอ้พวกเนี้ยค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ
อืม
ด้านบำนาญเนี่ย
ครับ
มันอิงกับระบบ GDP
อืม
คือถ้า GDP มันโตเยอะเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะเราก็จะสามารถจ่ายค่ารักษาได้เยอะขึ้นรัฐบาลก็จะอุดหนุนได้เยอะขึ้นปัญหาก็คือ
ใช่
1994 เนี่ย GDP ของญี่ปุ่นเนี่ยมูลค่า 4.9 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ GDP ของญี่ปุ่นในปี 2019
อืม
ก็มูลค่าเท่าเดิม 4.9 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
อืมผ่านมาเกือบ30ปี
มันอาจจะแปลได้ทั้งสองอย่างก็คือ1มันไม่โตเลยกับ2คือมันโตมากเกินไปในช่วงนั้นแต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่มันเป็นปัญหาเหมือนกันก็คือมันโตต่อไม่ได้
ครับ อืมแล้วญี่ปุ่นเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของสังคมผู้สูงอายุ
ใช่
ที่คือเขาประชากรเขาเนี่ยอายุยืน
ใช่
แล้วก็จำนวนคนเกิดก็น้อยลงเรื่อย
มันกลายเป็นว่า วัยแรงงานทำงานจ่ายภาษีเพื่อเลี้ยงดูผู้สูงอายุที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆ
ๆอา ครับ
ซึ่งไม่ดีเลยถ้ามองในอนาคตอีก 20-30 ปีจะเป็นยังไงตอนนี้ญี่ปุ่นก็เลยพยายามผลักดันให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมมากขึ้นในการที่จะจ่ายล่าสุดนะฮะก็คือรัฐมนตรีสาธารณสุขญี่ปุ่นประกาศเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมาว่าจะเพิ่มการอัตราการร่วมจ่าย
อืม ครับ
ค่ารักษาพยาบาลจากคนที่อายุ75 ขึ้นไปซึ่งก็ไม่รู้จะหารายได้จากไหนแล้วนะฮะจาก 10% เป็น 20% ก็เป็นอะไรที่หนักหน่วงของญี่ปุ่นในการที่จะหลุดจาก The Lost Decade ซึ่งจะหานวัตกรรมใหม่ๆในการที่จะหารายได้เข้าประเทศ
อืม
หลายๆอย่างเราก็เลยเห็นในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาว่าเขาพยายามที่จะหารายได้ด้วยวิธีใหม่ๆมากขึ้น
ใช่ก็อย่างที่เรารู้กันญี่ปุ่นเนี่ยเดิมทีเป็นประเทศที่ค่อนข้างเก็บตัว
ใช่
ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมสูง
ใช่
สุดท้ายก็ยอมในเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม
ยอมเปิดประเทศอย่างของไทยเองเนี่ยเราก็ได้สิทธิ์ตั้งแต่ 2013ใช่ไหมฮะเราได้ฟรีวีซ่าหรือคนจีนที่เข้าไปเที่ยวในญี่ปุ่นเยอะขึ้น
ครับ ฟรีวีซ่า ใช่ ใช่
แม้กระทั่งเกาหลีใต้ที่เดิมทีเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกันนะเขาก็ยังยอมที่จะเปิดแล้วก็เน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวมากขึ้น
อืม ก็ยังพยายามจะหาทางที่จะหลุดจาก The Lost Decade นี้ให้ได้ก็เนี่ยก็เขาก็คาดหวังว่าการท่องเที่ยวจะเป็นรายได้ที่จะนำพาประเทศไปอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งก็ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ Ecosystem คือระบบนิเวศของการท่องเที่ยวค่อนข้างครบเที่ยวง่ายโครงสร้างพื้นฐานที่ลงทุนไว้เนี่ยมันสามารถบูสต์ให้การท่องเที่ยวมันโตขึ้นได้เรื่อยๆจริงๆใช่แล้วก็อีกหลายๆอย่างระบบการเงินการคลังก็พยายามจะอัดฉีดเข้าไปในระบบมากขึ้นมีนโยบายดอกเบี้ยติดลบดอกเบี้ยติดลบก็คือถ้าธนาคารพาณิชย์มีเงินฝากมากเกินไปเนี่ยจะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับแบงก์ชาติญี่ปุ่น
อืม เดินทางสะดวก ครับค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงเกินไปนัก อืมเรียกว่าดอกเบี้ยติดลบเลย
เป็นดอกเบี้ยติดลบก็คือกระตุ้นให้ปล่อยเงินเข้าไปในระบบมากขึ้น
ครับ อืม
มีการทำ QE มากขึ้นมีการจ่ายแจกเงินประชากรมากขึ้นเพื่อจะให้ระบบเศรษฐกิจภายในมันหมุนเวียนแล้วก็ยังพยายามจะแข่งขันกับโลกภายนอกอยู่ซึ่งเราก็ต้องติดตามว่าไอ้การที่จะหลุดจาก
ครับ
The Lost Decade ของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหม
อืม
ทีนี้กลับมาที่เมืองไทย
ครับ
ของเราเนี่ยก็มี The Lost Decades เหมือนกันสักประมาณ3ปีที่แล้ว Asian Nikkei Review ของญี่ปุ่นนะฮะบอกว่าไทยเนี่ย เข้าสู่ The Lost Decade สมบูรณ์แบบ
อืม
The Lost Decade เราไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจเราไม่ได้พึ่งพิงกับใครมากนะ The Lost Decade ของไทยเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มต้นแต่ปี 2006 คือการรัฐประหารคุณทักษิณไอ้วิกฤตการณ์ทางการเมืองเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจไม่เกี่ยวกันในช่วงนั้นเนี่ยถ้าใครมีความสามารถหน่อยถ้าทุกคนพึ่งตัวเองเราก็จะสามารถหลุดพ้นได้จริงฮะแต่ว่าในทางนโยบายเนี่ยมันก็ยากอยู่
อืม อืม
เพราะว่า 2006 เนี่ยประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศเกษตรกรรมเป็นหลักเราพึ่งพาการส่งออกเยอะอยู่แล้วก็มันไม่มีนโยบายที่ต่อเนื่องเรายกตัวอย่างรถไฟความเร็วสูง
อืม
เราไม่มีอะไรให้เห็นความคืบหน้าเลย
ครับ
รถไฟทางคู่เรามีความคืบหน้าก็จริงแต่ว่ามันก็ช้ามากๆอยู่ดี
อืม
ในการที่เราพึ่งรถไฟในการขนส่งสินค้าไม่ได้มันทำให้เราเสียโอกาสมากนะฮะทุกอย่างมันต้องพึ่งระบบถนนซึ่งระบบถนนก็ไม่ได้ดี
ครับ
ระบบโลจิสติกอะไรอย่างไม่ได้พัฒนารถไฟฟ้าเนี่ยที่เราบอกว่ามันจะเพิ่ม 5-6 สายเนี่ยเราใช้เวลาถึง20 ปีนะครับ
อืม
พวกนี้คือเรื่องการเมืองหมดการเมืองช้ามันทำให้เราตัดสินใจหลายๆอย่างช้า
ใช่
ระบบราชการหลายอย่างเนี่ยเราต้องไปผูกกับการเมืองแล้วไอ้การที่แป๊บๆมีประท้วงมันทำให้ความไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันมีปัญหามันทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันชะงักไปโดยที่ไม่ควรจะเป็นพวกนี้ฮะ เขาก็บอกว่าเราเป็น The Lost Decade เหมือนกัน
อืม
คือเราไม่ชัดสักอย่างว่าเราจะไปทางไหนสิ่งเดียวที่อาจจะเติบโตในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาก็คือการท่องเที่ยวแต่ว่าการท่องเที่ยวมันก็คือการเติบโตโดยการเปิดเสรีให้คนบินเข้ามาง่ายขึ้นปัญหาก็คือเราพึ่งการท่องเที่ยวตลอดไปไม่ได้เราพึ่งการเกษตรตลอดไปไม่ได้ในสภาวะที่โลกมันเปลี่ยนไปมากๆน้ำแล้งเราก็กระทบเพื่อนบ้านมีปัญหาเราส่งออกสินค้าเกษตรไม่ได้เราก็กระทบถ้าวันหนึ่งเพื่อนบ้านเจริญเราขาดแรงงานเราก็กระทบพวกนี้ฮะก็เป็น The Lost Decade ของเราที่เราหายไปละ10ปีเราพัฒนาช้ามากหลายๆอย่างที่ควรจะไปได้เร็วกว่านี้เราไปไม่ได้แล้วหลังจากนี้เราก็ยังมองไม่ออกว่าเราจะไปยังไงสิ่งที่ผมอยากจะยกตัวอย่างก็คือ10กว่าปีที่ผ่านมาเราเห็นสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งสร้างเสร็จในปี 2006 พอดีนะฮะในจุดที่เขาบอกว่าเป็น
อืม
The Lost Decade พอดี สนามบินสุวรรณภูมิในตอนนั้นเนี่ยคือการบอกว่าเป็นประตูสู่ประเทศประตูใหม่
อืม
จากเดิมที่เราใช้สนามบินดอนเมืองมาเกือบ100 ปี
เป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ประเทศแหละ
เราหวังว่าสุวรรณภูมิจะรับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศในหลัก20 ล้านคน
ครับ
ปรากฏว่า 2006 จนถึงวันนี้ 2020 14 ปีสนามบินสุวรรณภูมิไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลย
อืม เราเคยติดอันดับในปีแรกๆติดอันดับ top 10 สนามบินที่ดีที่สุดของโลก
ใช่เรามีอาคารผู้โดยสารที่ใหญ่ติดอันดับโลก 10
นะล่าสุดปีนี้เราอยู่อันดับที่48ของโลกครับ
แล้วถ้าเทียบกับ14 ปีที่แล้วสนามบินชางงีสนามบินเชฟแล้วก็เขาพัฒนาต่างๆมากมายเขามีอาคารเทียบเครื่องบินใหม่สนามบินสิงคโปร์ชางงีเนี่ยมี terminal ใหม่มีแม้กระทั่งศูนย์การค้าอยู่ในสนามบินแต่
อ่า ครับ อืม อืมอินชอนที่เกาหลี
จากเดิมที่เราเป็นคู่แข่งกันกับสุวรรณภูมิอินชอนก็ไปไหนไม่รู้ตอนไหนละแต่สุวรรณภูมิเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนี่ก็คือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งว่า14
อืม
ปีที่ผ่านมาเราช้าขนาดไหนเรา lost ขนาดไหนกับวิกฤตที่ผ่านมาจนทำให้เราพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเราวางระบบเศรษฐกิจใหม่ๆไม่ได้เลยเราหาโอกาสทางการแข่งขันไม่ได้เลยรายได้ของคนในชาติยังไม่สูงนักฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าโควิดเนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็น
อืม อืม
ไอ้ความ loss ในช่วงที่ผ่านมามากขึ้น
จริงๆมันก็เป็นเหมือนช่วงที่มีโอกาสได้ทบทวนตัวเองมากขึ้นท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นทั่วโลกทั้งในระดับปัจเจกบุคคล
ครับ
ในระดับขององค์กรหน่วยงาน
ครับ
ไปจนถึงระดับประเทศ
อืม
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่เราได้ทบทวนความผิดพลาดในอดีตได้ทบทวนสิ่งที่ยังไม่ดีพอ
ใช่ ใช่ อืม
แล้วเราจะรับมือยังไงกับโลกใหม่หลังจากนี้
ใช่
ที่ทุกคนอาจจะเรียกว่า new normal
ใช่
ไม่ว่าวิถีชีวิตมันจะเหมือนเดิมหรือต่างไปจากเดิมก็ตาม ถ้าเราไม่ใช้เวลาเนี้ยในการทบทวนในการแก้ไข
ใช่
เพราะหลังจากนี้ทุกคนจะแข่งขันสูงขึ้นแน่นอน
ใช่
ทุกคนจะต้องพยายามสร้างระบบเศรษฐกิจที่ดีกว่าเดิม
ใช่
ถ้าประเทศไทยของเราไม่ทำตอนเนี้ย
ก็ตกขบวน
มันจะไม่ทันยิ่งกว่านี้
จะ lost ไปอีก decade หนึ่ง
ใช่ฮะ เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเห็นชัดขึ้นเมื่อสถานการณ์โควิดเริ่มเบาบางลง เราเห็นข้อผิดพลาดหลายๆอย่าง
อืม
เมื่อคู่เปรียบเทียบกับญี่ปุ่น เราเห็นระบบประกันสังคมของเรา
อืม
หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า มันจะอยู่ไปได้อีกนานไหม
ใช่
มันจะรองรับอนาคตได้แค่ไหน หลายคนเริ่มไม่มั่นใจ เราเห็นสายการบินแห่งชาติของเรา
อืม
ที่อยู่บนความไม่มั่นคงมากๆ
ใช่
ก็จริงๆเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีแหละ ที่เราจะได้ทบทวนแล้วก็ได้แก้ไขมัน ได้ปฏิรูปจริงๆเราเห็นกระแสของการปฏิรูปในช่วง
ใช่
10 ปีที่ผ่านมา
ครับ
หลายครั้ง
อืม
มีการเรียกร้องอยากให้ปฏิรูป หวังว่าวิกฤตนี้จะเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้คนไทย
อืม
รัฐบาลไทยได้โอกาสในการปฏิรูป ได้ Reform Thailand จริงๆ
ครับ
ฝากติดตามนะครับ bholder ในทุกช่องทางเช่นเคยนะครับ Facebook Twitter YouTube นะครับ Spotify Apple Podcast สำหรับวันนี้ผมโก้และแบงค์ต้องลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ